สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมเป็นโตโยต้ายาริสนะคะ มีให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ 5 ประตูหรือ 4 ประตูนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเด็ดมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะจองภายในเดือนนี้ 888 บาทนะคะ ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ท่านเลยบอกแหล่งที่มารายได้ให้ชัดเจนเราพร้อมช่วยดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวจะพามารับชมในส่วนของคันแรกเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota ยาริส 5 ประตูนะคะ ราคาอยู่ที่ 398,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถปี 20 นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของโฉมหน้านะคะ มาพร้อม 5 ประตูกันเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะขนาดเป็นรถมือสองให้ดูสภาพดวงไฟนะคะ ก็ยังใส่กริ้งนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราใส่ยางใหม่ให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ด้านข้างก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ คันนี้นะคะก็มีในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ ด้านในนะคะมาพร้อมคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ เครื่องเบาเสียงนะคะ หรือเครื่องปุ่มเปิดแอร์นะคะ ก็เป็นแบบ ธรรมดานะคะ หมุนมือได้เลยนะคะ ก็ใช้งานได้ง่ายนะคะ ระบบฟังก์ชันอะไรต่างๆนะคะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ระบบเกียร์นะคะอัตโนมัติขั้นบันไดนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็มีในส่วนของสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะคะ ตกแต่งมาติดรถเลยเป็นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ นอกจากสีขาวแล้วนะคะต่อไปเราจะพาไปชมในส่วนของ4ประตูกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นยาริสเอ็กทีฟนะคะ ATIV คันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นปี 2021 ค่ะ ราคาเพียง 398,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นสีแดงนะคะ สีไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะ บอกเลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ สาย สีสดๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย คันนี้เป็นสีแดงนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะ สีดำนะคะ ดวงไฟนะคะ ใส่กริ้งนะคะล้อยางก็จะเป็นยางใหม่เลยนะคะ ทั้ง4ล้อเลยนะคะ เดี๋ยวแอบให้ดูภายในนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ ภายในนะคะก็มาพร้อมคอนโซลนะคะ สีดำเหมือนกันนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตรงกลางก็ตกแต่งลวดลายนะคะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออภัยนิดนึงนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ นี่ ต่อไปให้ดูด้านท้ายนะคะ ก็สภาพคือสมบูรณ์แบบมากนะคะ เป็นรถยาริสนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1.2 นะคะ คันนี้นะคะ และที่พิเศษนะคะ โตโยต้ายาริสจะพิเศษกว่ารถอีโคคาร์รุ่นอื่นๆ ก็คือยาริสนะคะ ก็จะเป็น 4 สูบนะคะอีโคคาร์รุ่นอื่นๆก็จะเป็น 3 สูบเลย3 สูบเลยนะคะ อันนี้คือจุดขายของเขานะคะ A-Team นะคะ เรามีนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีในส่วนของสีดำนะคะ สีเทาดำนะคะ คันนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นปี 20 เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 398,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชอบคันไหนก็จับจองได้นะคะ ภายในก็ คล้ายๆกันเลยนะคะ ทั้งหมดอยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็โทรหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 นะคะ ย้ำอีกครั้ง 0903247586 นะคะ หรือ add ไลน์ที่นะคะ เปรี้ยวนะคะ ขีดล่างนะคะ 7832 นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ ยาริส Active นะคะ ยาริส Ativ นะคะ คันนี้ก็เป็นปี 2018 นะคะ ราคาดีมากนะคะ เพียง 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถที่ผ่อนน้อยสบายกระเป๋านะคะ และที่พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ด้านล่างนะคะ ตกแต่งสเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ใครได้ไปก็คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ตกแต่งมาแล้วพร้อมนะคะ คือสวยมากนะคะ สภาพก็สมบูรณ์นะคะ แถมได้ยางปีใหม่ไปด้วยทั้ง4ล้อนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะให้ดูในส่วนของสเกิร์ตนะคะ คือรอบคันจริงๆนะคะ นี่นะคะ สภาพคือสมบูรณ์แบบมากนะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ด้านหลังก็มีท่อแต่งมาให้ถึง2ท่อด้วยกันนะคะ พร้อมสเกิร์ตนะคะ รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ ให้ดูในส่วนของ Toyota Yaris นะคะ วันนี้ว่าที่ร้านมีคันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในคันนี้นิดนึงนะคะ นี่ภายในนะคะ มาพร้อมคอนโซลด้านหน้านะคะ สีดำตัดกับสีเทานะคะ ซึ่งเข้าลงตัวกับสีรถมากๆนะคะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ให้ดูในส่วนของเบาะหนัง เป็นเบาะผ้านะคะคันนี้นะคะ นอกจากนะคะยาริสที่น้องเปรี้ยวพาชมแล้วนะคะ ที่ร้านนะคะ เราก็ยังมีรถมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถเก๋งอีโคคาร์รุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะเอ็กคาร์ดนะคะ หรือจะเป็นมิราจ มีมาให้พร้อมนะคะ หรือจะเป็นซูซูกิเซียสนะคะ หรือจะเป็นนิสสันอเมร่านะคะ ก็มีให้คุณเลือกมากมายเลยนะคะ ในส่วนของกลุ่มรถอีโคคาร์นะคะ ใครชอบรุ่นไหนนะคะ สีไหนนะคะ ก็มาเลือกมาจับมาจองกันได้เลยนะคะอีโคคาร์เรามีสต็อกมากกว่า 50 คันแน่นอนนะคะ และตอนนี้มีด้วยกัน 4 สาขาแล้วนะคะ สาขาใหญ่เลยอยู่ที่ กรุงเทพมหานครมีนบุรีหนองจอกนะคะ และโซนภาคอีสานนะคะ ก็มีอยู่ที่ บุรีรัมย์โนนดินแดงนะคะ และสุราษฎร์ธานีมีถึง 2 สาขานะคะ อยู่ที่ สุราษฎร์ธานีก็มีสาขาในเมืองนะคะ และสาขาไป ทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ นอกจากรถ อีโคคาร์แล้วนะคะ เรายังมีรถ 7 ที่นั่งก็มีนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรถตู้นะคะ ที่มีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองนะคะ ที่ร้านก็มีนะคะ รถเก๋งขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ เรามีให้เลือกมากมายนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรถกระบะแคปนะคะ เราก็มีนะคะ หรือจะเป็น 4 ประตู รถตู้ห้องเย็น รถตู้แห้งนะคะ มีให้คุณเลือกมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจนะคะก็โทรหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0903247586 นะคะสำหรับคลิปนี้น้องเปรี้ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปรับชมเป็นรถคันไหนนะคะ รอติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ